สวัสดีครับผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผม สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมท่านก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับคลิปในเดือนนี้ก็จะเป็นของเดือนมิถุนายนปี 2564 แต่ตรงนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกันครับ ทีนี้นะครับก็ขอเข้าเรื่องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็เริ่มเลย สำหรับลัคนาราศีกันนั้นโดยมากในเดือนนี้ดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวจะเดินเข้าสู่ภพที่เรียกว่าสุภะภพนี้ถือว่าเป็นภพที่ดีให้คุณในดวงชะตาครับจึงส่งผลทำให้ท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลหรือต่างประเทศมีโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อหาความรู้เพิ่มเติมในระยะนี้ได้ด้วยแต่อีกมุมหนึ่งนะครับในเดือนนี้ดาวพระอังคารได้จรเล็งดาวพระเสาร์อาจจะส่งผลทำให้ในเดือนนี้ตัวท่านเองอาจจะขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ด้วยบางทีต้องระวังขัดแย้งกับคนข้างบ้านหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมอาชีพบางทีก็บุตรหลานมักจะนำเรื่องร้อนใจมาสู่ในชีวิตท่านในระยะนี้ได้ด้วยครับ รวมถึงต้องระวังสุขภาพอุบัติเหตุผ่าตัดเลือดตกยางออกบางทีก็เกิดขึ้นกับลัคนาราศีกันได้ด้วยตรงนี้ฟังแล้วไม่ต้องตกใจหากท่านมีสติในการดำเนินชีวิตดีๆผมเชื่อว่าก็ไม่น่าเป็นไรครับ สำหรับเรื่องของการเงินของลัคนาราศีกันนั้นโดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวพระศุกร์เป็นดาวกระดุมพระการเงินจะมีดาวพฤหัสบดียังตรีโกณถึงครับไม่เป็นไร จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองการเงินยังดีมีเงินไม่ขาดสามารถหาเงินได้และก็เป็นรายได้ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงตนเองครับโดยมากถือว่าการเงินของตัวท่านเองนั้นยังดำเนินไปได้อยู่ครับพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินจะจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าลาภะจึงส่งผลทำให้การเงินของลัคนาราศีกันนั้นยังดำเนินไปได้แต่ภาระรายจ่ายทางด้านการเงินผมถือว่ายังมีมากบางทีบริวารทำให้เสียเงินบางท่านก็เสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารได้ด้วยครับเป็นช่วงที่ลัคนาราศีกันนั้นแนะนำว่าต้องบริหารจัดการเกี่ยวกับด้านการเงินให้ดีๆครับ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีกันนั้นโดยมากในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤหัสบดีจรเข้าสู่ภพกรรมะของทางตนุลักษ์ในมุมนี้การงานก็ถือว่าดีครับถือว่าการงานของตัวท่านเองยังสามารถที่จะดำเนินไปได้ยังมีโครงการเข้ามาในระยะนี้ลัคนาราศีกันมีโอกาสดำเนินการอะไรก็ตามแต่หรือกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ก็มักจะมีอุปสรรคระหว่างทางค่อนข้างเยอะบางทีก็คู่แข่งยังมีเป็นสภาวะที่บางท่านต้องแข่งขันต้องวิ่งเต้นบางทีก็ถูกขัดขวางได้ด้วยหรือเจอเรื่องที่ท้าทายในระยะนี้ และลัคนาราศีกันนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ต้องระวังคนรอบข้างทำให้ท่านหัวเสียได้ด้วยพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดีที่ดาวศุภเคราะห์ดาวพระศุกร์ดาวพุธจะจรขนาบหน้าขนาบหลังภพที่เรียกว่ากรรมการงานจึงส่งผลทำให้การงานของลัคนาราศีกันในช่วงครึ่งเดือนหลังอย่างน้อยก็ยังดำเนินไปได้ครับความก้าวหน้าทางด้านการงานถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อุปสรรคปัญหาความเหน็ดเหนื่อยก็ยังไม่ต่างกับครึ่งเดือนแรกใครที่มีลูกน้องมีบริวารก็ต้องระวังบริวารทำให้เสียหายได้ด้วยครับ สำหรับท่านที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้นลัคนาราศีกันสภาพคล่องทางด้านการค้าก็ยังอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่ท่านมักจะเจองานที่ท้าทายมักจะเจองานที่ทำให้ท่านนั้นต้องตามแก้พอสมควรหรือมักจะมีภาระเหน็ดเหนื่อยในด้านการงานเป็นธรรมดาและในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นก็เป็นช่วงที่ท่านต้องระวังสินค้ามักจะเสียหายหรือมีตำหนิที่มีเรื่องทำให้ท่านต้องวิ่งเต้นได้ด้วยครับ สำหรับในเรื่องความรักของลัคนาราศีกันนั้นโดยมากนะครับเป็นธรรมดาที่ในเดือนนี้ลัคนาราศีกันต้องระวังขัดแย้งทะเลาะกับคู่ครองพอสมควรบางท่านก็ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันความคิดเห็นไม่ตรงกันมักขัดแย้งกับคู่ครองในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างก็คนรอบข้างเป็นเหตุครับแต่ผมมองแล้วโดยรวมก็ยังไม่น่าเป็นไรคู่ครองก็ยังมั่นคงกับท่านดีอยู่ชีวิตของท่านก็ยังมีโอกาสติดต่อกับคู่ครองได้ด้วยครับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังที่ไม่มีคู่ครองนั้นโดยมากนะครับหากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งจะจีบใครในระยะนี้บางทีโชคทางด้านความรักอาจจะยังดูเรียบๆรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งความรักก็มักจะมีอุปสรรคและปัญหาในระยะนี้บางทีเจอคู่แข่งบางทีอกหักหรือผิดหวังในด้านความรักแต่ในระยะยาวลัคนาราศีกันรักใครชอบใครก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านความรักได้ฉะนั้นหากท่านรักใครชอบใครในเดือนนี้บางทีก็อย่าคาดหวังมากต้องทำใจไว้บ้างครับ สำหรับลัคนาราศีกันนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ